วันนี้จะมารีวิว Mooer GE พันนะครับผม จากดูที่จาก จากที่เขาดูเขารีวิวใช้ได้นะ ตอนแรกว่าจะซื้อ แต่แต่ยังไม่ซื้อก็เพราะว่า คิดว่าหน้าจอหน้าจอ คิดว่าหน้าจอ มันไม่ไม่ค่อยชัด แต่ความจริงเฮ้ย หน้าจอมันก็ชัดนะเวลา เวลาเสียบไอ้นี่แล้วอะ เดี๋ยวกันนะครับ เห็นป่ะครับ หน้าจอชัดครับผม โหหน้าหน้าจอสวยครับผม ส่วนรายละเอียดนะครับผมไปดูที่ตัวแทนจำหน่ายเขา เขารีวิวนะครับผม แล้วผมว่ามันก็ คุ้มในระดับหนึ่งนะครับผม เอาแค่นี้นะครับผม